สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นำเอา พระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์พระประธานใหญ่ ก็ลงรักปิดทองเอาไว้นะครับลงรักปิดทองเอาไว้พระองค์นี้คือเขาเรียกว่า อยู่ หลังคาเพดานโบสถ์นะเพดานโบสถ์ครับเพดานโบสถ์วัด ระฆังนะครับเพดานโบสถ์วัดระฆังเดี๋ยวผมจะ พลิกด้านหลังให้ดูนะครับ นี่ครับลงรักปิดทองไว้นะครับเป็นรัก เก่านะครับรัก สีแดง ออกคำดำค้ำๆนะครับเป็นรักจากประเทศจีนนะครับ ดูพุทธศิลป์นะครับ นี่เขาลงรักไว้แล้วก็ลงทองทับไว้นะครับเป็นทองเก่ามากนะครับ ทันยุคนะครับทันยุคสมเด็จโต กล้องไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับกล้องไม่ค่อยแจ่ม ถ่ายมืดได้นะผมลองเปิดแฟลชดู นี่ครับ ดูพุทธศิลป์งดงามดูการ ตัดขอบข้างนะครับ <coughs> สวยงามนะครับดูครับ ดูความเก่าครับกระเทาะเปลือกไข่นะครับเขาเรียกกระเทาะเปลือกไข่แตกลายงานะครับแตกลายงาดูครับเห็นมวลสารชัดเจนเลยครับพุทธศิลป์งดงาม รักยังที่ไหนชำรุดทรุดโทรมไปก็หลุดล่อนไปนะครับที่ยังเหลือก็ยังตามร่อง ตามอะไรที่ต่ำๆนะครับ เดี๋ยวผมจับให้ดู ใหญ่ๆดูนะครับดูเนื้อนะครับ ความงดงามนะครับความงดงามพระองค์นี้นะครับ ดูความงดงามนะครับ ใครสนใจนะครับใครสนใจทักทางไลน์เบอร์ไลน์นะครับเบอร์ไลน์0946204471นะครับ0946207471ติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับมาคุยกันทางไลน์ได้นะครับ ทางนี้ยังอยู่นะครับ อยู่ในสายสร้อยผมคล้องคออยู่นะครับดูนี่ครับ ดูด้านหลัง เก่ามากนะครับเก่ามาก ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ เก่าดูความงดงามนะครับ สังเกตนะครับภาพนี้งามจริงๆนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ถูกใจให้ด้วยนะครับ กด แชร์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ